เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG เป็นอีกหนึ่งคำที่ประเทศไทยแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญกันเป็นอย่างมากนะคะ โดย SDG ก็ถือว่าเป็นชุดเป้าหมายการพัฒนาระดับโลกหลังปี 2015 ที่ได้รับการรับรองจาก 193 ประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ โดยเป้าหมายของ SDG มีทั้งหมด 17 เป้าหมายหลักๆ ค่ะ ครอบคลุมทั้งประเด็นของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งทุกประเทศต้องร่วมกันผลักดันประเด็นเหล่านี้ให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ เพื่อให้ประชากรทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นหน้ามีชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่ทำลายโลก ซึ่งหลังๆนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหูกับคำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองค่ะ วันนี้ชุมชนยั่งยืนก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าจะเข้าถึงกันได้ง่ายมากๆ เรียกง่ายๆก็ประมาณร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่นั่นแหละค่ะ เชื่อว่าอีกหนึ่งที่ที่หลาย ๆ คนน่าจะเข้าถึงได้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือตัว SDG Cafe เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะไปค่ะ
ก็สำหรับ SDG Cafe นะคะเราก็ inspire มาจากการที่แบรนด์เดียค่ะ ได้ทำ Impact สร้าง Impact มาเนอะจนครบทั้ง 17 ข้อนะคะ ก็ในเรื่องของ Sustainable Development Goals เนี่ย รวมถึงเรามีออฟฟิศเป็นออฟฟิศที่ 3 นะคะ ก็คือ Brandy Headquarter เราก็เลยมีความตั้งใจว่าพื้นที่แห่งนี้จะสามารถสร้าง engagement แล้วก็สร้างประโยชน์อะไร at scale ได้บ้างนะคะ โดยที่ก็เริ่มจากจุดเล็กๆค่ะ โดยการที่เราคิดว่าเครื่องดื่มน่าจะเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับผู้คนแล้วก็สิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็เลยเป็น inspiration ของ SDG Cafe ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่แรกของโลกเลยค่ะ ที่มีการนำเอาเครื่องดื่มนะคะ รวมถึง สูตรพิเศษเลยที่เรา develop ร่วมกับบาริสต้าแชมป์ประเทศไทยค่ะ กับแบรนด์ดิสค่ะออกมาเป็น 3 เครื่องดื่มเมนูเบื้องต้น ซึ่ง eventually ค่ะ เราคิดว่าอันนี้ก็เป็น soft launch แต่ในอนาคตเราก็จะมีการทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็น channel นะคะ ในการเผยแพร่ข้อมูลค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนของโลก ทั้งจากข้อมูลของ UN เอง หรือจากข้อมูลของแบรนด์เองนะคะ เพื่อสร้าง engagement แล้วก็ create awareness ค่ะ ให้กับคนไทยได้รู้จักในเรื่องของ sustainable development goals เพิ่มมากขึ้นผ่านเครื่องดื่มสูตรพิเศษโดยเฉพาะเลยค่ะ
คอนเซปต์มันจะเป็นแนวแบบ tea mocktail เวลาเราไปตามร้านค็อกเทลใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นแบบม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์เราจะเลียนแบบหน้าตาก็คือเป็น New York style ที่มันเป็นข้างล่างสีเหลืองแล้วก็ข้างบนสีแดงใช่ไหมคะตัวสีแดงเนี่ยเราก็เอาเป็นกระเจี๊ยบ มา top กระเจี๊ยบเนี่ยเขาก็จะให้ความเปรี้ยวขึ้นมาทำให้เครื่องดื่มแก้วนี้มันหวานเปรี้ยวละมุนอะไรเงี้ยค่ะใช่ตัวสับปะรดอะค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยเราเลือกใช้น้ำผลไม้เนาะ คราวนี้ที่เลือกใช้น้ำผลไม้เพราะอะไรทำไมถึงไม่คั้นสดเพราะว่าแต่ละผลไม้แต่ละสับปะรดอะค่ะมีรสชาติที่แตกต่างกัน ตัวเราเองในฐานะบาริสต้าหรือคนคิดเครื่องดื่มเนี่ยไม่สามารถ deliver หรือว่าส่งความเขาเรียกว่าความ consistency หรือสม่ำเสมอของรสชาติได้ เราเลยต้องเลือกใช้น้ำผลไม้ คราวนี้เราก็เลยพอใช้น้ำผลไม้ปุ๊บเราก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ยเราจะทำ decoration หรือว่า garnish ยังไงเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับแก้วนี้ได้บ้าง เราก็เลยเอาพวกสับปะรดอะค่ะมา dehydrate หรือว่าทำให้อบแห้ง จริงๆสับปะรดที่อยู่บนแก้วค่ะทานได้
ก็คือกินได้ด้วย
เคี้ยวใช่มันก็จะกรอบเหมือนแบบคล้ายๆที่เป็น fruit chip อะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น
SDG Cafe by Brandy นะคะ เรียกว่าเป็นคาเฟ่เชิงสัญลักษณ์แห่งแรกแห่งเดียวของโลกค่ะ ที่มุ่งทำให้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าทั้ง 3 เมนูที่ถูกรังสรรค์ให้มีความเชื่อมโยงกับ SDG ทั้ง 17 ข้อนั้น แต่ละเมนูก็คือยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่โอ้โห อดใจรอไม่ไหวแล้วอยากจะเข้าไปเช็คอิน อยากจะเข้าไปถ่ายรูป แล้วก็อยากจะเข้าไปชิมเครื่องดื่มที่เรียกง่ายๆว่าเป็นเมนูรักโลกก็ว่าได้ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ หรือสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของ SDG Cafe by Brandy ได้ที่เพจนี้ก่อนก็ได้ค่ะ